ทักทายกันทุกคนมาค่ะ มามามามีเวลาก็มาเลย ออกกำลังขากันค่ะ สดชื่นสดใสนะคะ ให้กับตัวเราเอง มีกำลังวังชาค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ไม่ต้องหักโหมเหมือนนักกีฬาค่ะ เอาเท่าที่เราทำได้นะคะ ออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน นิดๆหน่อยๆก็เอาค่ะ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองนะคะ มาค่ะ มาค่ะ อย่ารอค่ะ ไม่มีเครื่องก็ใช้วิธีเดินได้ค่ะ ขอให้ได้ขยับเถอะค่ะ ทุกส่วนของร่างกายขอให้ได้ขยับ แบ่งปันความสุขกันนะคะ มีความสุขกันเยอะๆ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจนะคะ